สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับ และสวัสดี เอฟ ซี ช่อง TheTooK ToYoTA ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพามาชมระบบ VFC ระบบแปรผันน้ำหนักพวงมาลัยตามความเร็วรถ ซึ่งจะมีอยู่ใน Hilux Revo รุ่น Prerunner เกรดรุ่น Mid ขึ้นไปนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันครับว่าพวงมาลัยจะเบาขนาดไหนนี่ผมนิ้วเดียวนะนี่นิ้วเดียว หมุนพวงมาลัยเนี่ยครับ คือถ้าวิ่งความเร็วสูงๆเนี่ยพวงมาลัยเขาจะหนืดขึ้นนะ แต่ถ้าความเร็วต่ำๆเนี่ยพวงมาลัยจะเบามาก อย่างกับเราขับรถเก๋งเลยเนี่ยผมใช้นิ้วเดียวเนี่ยหมุนได้สบายๆเลย ก็ต้องบอกว่าระบบตัวนี้มันช่วยผ่อนน้ำหนักพวงมาลัยทำให้เราขับง่ายเหมือนขับรถเก๋งเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ ไลน์ ไอ ดี ที ดับเบิลยู โอ เค แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับโทรเข้ามาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเซลล์ตุ๊กด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ